อ่ะสวัสดีครับ วันนี้บังก็ทำงานเป็นสไตล์ของบัง ต่อไปนะ ยังมีคนเข้ามาถามหรือมาคอมเมนต์ในช่องก็ ว่ากันไป สิ่งที่บังบอกให้กับทุกๆคนอ่ะมันเป็นสิ่งที่บังทำอยู่ และบังก็จะพยายามบอกในสิ่งที่เราทำได้จริง บอกในสิ่งที่เราทำได้จริง เพราะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมหรือตัดใหม่ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ เราก็ต้องอะแดปดัดแปลงกันไปบ้าง อย่างเช่น มีคนก็เข้ามา ทักเรื่องตัวเซาะร่อง เซาะร่องรองเท้าอะนะ ซึ่งบางก็ใช้มานานแล้วแหละแต่บางก็ แรกๆบางก็คิดว่ามันโอเคแหละเพราะว่ามันสบายมันเซาะร่องสวยแต่ในบางกรณีเราทำงานจริงๆจัง มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เรา ได้มากเท่าไหร่ การที่จะเซาะร่องสวยไม่สวยถ้าเรา เซาะด้วยมีดคัตเตอร์ หรือ มีดใบเลื่อย เราก็สามารถเซาะให้ตรงและสวยได้ แต่การที่เราเซาะด้วยมีดคัตเตอร์หรือใบเลื่อยคือเราต้องหัดฝึกปรือฝีมือเรามือเราให้มันเที่ยง ไอตัวเซาะร่อง ที่เขาใช้กันน่ะอันหนึ่ง เจ็ดแปดสิบบาทหรือร้อยกว่าบาทอ่ะ มันใช้ได้กับพวก โฟมอ่อนๆรองเท้าแตะทั่วๆไป แต่ถ้าเจอพื้นแข็งจริงๆก็ยาก แล้วมันก็ ดีไม่ดีพลาดโดนมือ ก็ไปอีกแต่สำหรับแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะนะเพราะว่าคนเราก็ ช่างมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียว แต่ถ้าใครที่ติดตามบางอยู่ บางก็แค่มาบอกในวิธีที่บางทำอยู่และบางทำมาแปดเก้าปีแล้วบางก็ยังทำอยู่สไตล์เนี้ยแล้วก็เป็นคนที่พยายามดัดแปลงอะแดปเครื่องไม้เครื่องมือใช้เอง อย่างตัวเนี้ยตัวปอกหนังตัวเนี้ยผมซื้อมามันจะมีใบมีดเนี่ยจะเป็นของนอกหรือของไทยก็แล้วแต่ตัวนี้เขาไว้จะปอกปอกหนังใช่เขาใส่ใบมีดแล้วก็ปอกตัวเนี้ย เขาไว้แล้วไว้เวลาปอกปอกหนังเนี่ยปอกขอบหนัง ก็ลองซื้อมาใช้ก็ผลสุดท้ายก็ใช้ไม่ได้มันก็แพ้ใบเลื่อยที่เรา สร้างที่เราทำขึ้นมาเอง มันจะปอกได้ดีกว่า ทำไมถึงช่างเก่าๆโบ รุ่นโบราณเขาใช้เครื่องมือแบบ เก่าๆคือความถนัดของคนเรามันไม่เหมือนกันนะเนาะและคลิปวิดีโอของผมเนี่ยผมก็ทำแบบเน้น เน้นในการเป็นธรรมชาติของผมเป็นสไตล์ผมแล้วก็เน้นให้ ให้เท่าที่ผมให้ได้รู้เท่าที่ผมรู้ส่วนความคิดความอ่านของคนอื่นที่เขามีความคิดแตกต่างก็โอเคไป ก็ก็คิดไปสามารถอะแดปได้ดัดแปลงได้แล้วแต่ ว่าผมไม่มี คือพูดตรงผมไม่ได้อยากมีอะไรกับ YouTube หรือว่ามีความร่ำรวยหรืออยากจะเป็นยูทูบเบอร์ผมไม่ต้องการเลยนะทุกวันนี้ผมชิวๆอยู่แล้ว แต่ที่ทำช่อง YouTube ผมเป็นคนที่ทำเพื่ออยากจะให้คนอื่น ที่เขาอยากจะหาโอกาส แล้วคนที่ติดตามผมอ่ะผมไม่ใช่คนเก่งแต่ถามว่า ผิดหวังไหมผมบอกว่าไม่ผิดหวัง เพราะสิ่งที่ให้ ไม่เคยหวังผลประโยชน์แม้แต่เรื่องอุปกรณ์อุปกรณ์เหมือนกันที่ผมบอกให้ทุกคน สั่งกับผมอ่ะเพราะว่า อย่างน้อยเขาเริ่มต้นใหม่เขาจะได้ไม่งงเพราะโรงงานอย่างตัวผมเองตอนเนี้ยผมก็เจอ อย่างผมสั่งซื้อหนัง โรงงานหนังที่เคยซื้อด้วยกันเขายังส่งหนังเน่าๆกรอบๆให้เราเลยแล้วเขาก็ไม่รับคืนเขาไม่รับผิดชอบโรงงานใหญ่ๆโตๆโรงงานผลิตเขาไม่ได้มาสนใจเราหรอกอย่างนี้เราเป็นพ่อค้าเล็กๆสั่งกระจกกระแจกเขาก็ไม่ได้สนใจแต่ผมอ่ะ อยากให้ทุกคนซื้อเป็นเข้าใจและสักพักพอทุกคนเป็นเข้าใจเป็นทุกคนก็สามารถที่จะ สั่งซื้อเองได้จากโรงงานบางให้ทุกคนให้เบอร์โดยตรงจากโรงงานกันไปเลย ผมไม่เคยหวังอะไรเพราะชีวิตผม เป็นจิตอาสาช่วยสังคมมาตลอด เพราะตัวผมเองทุกวันนี้ผมพอใจในการตัดรองเท้าให้ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะทันแล้ว แต่บางทีการเราทำช่องมันก็มีมากแหละคนที่เข้ามา มามาดูเราหรือไม่ให้ความคิดเห็นกับเราก็โอเคแล้วก็โอเค แต่ว่าความแตกต่างหรือเฉพาะทางแต่ละช่างมัน มีสูตรไม่เหมือนกัน อย่างเช่นกรณีที่เขาบอกว่าช่างรองเท้าทั่วไปเขาบอกว่าเขาทำใช้กาวร้อนในการติดรองเท้าซึ่งผมก็พูดในความเป็นจริงว่ามันไม่มันไม่สมควรใช้ อย่างตัวซ้อบางคนก็ว่าใช้ดีใช้ดีในบางกรณี แต่ในบางกรณีมันก็ใช้ไม่ได้จริง อย่างตัวปอกหนังเนี่ยปอกหนังเนี่ย ซื้อมาไม่จะพอจะเป็นของนอกของไทยแล้วแล้วแต่เนี่ย กรีดเนี่ยกรีดหนังเนี่ย คือเขาไว้ปอกหนังให้บางมันก็ยังสู้มีด สู้มีด ใบเลื่อยที่เรา ทำก็ไม่ได้ทำไมผมถึงแนะนำให้คนใช้มีดใบเลื่อยแล้วมันต้องไม่ใช้คัตเตอร์คือคัตเตอร์มันก็เปลืองเพราะเราซื้อบ่อย เราต้องซื้อบ่อย พอเราต้องซื้อบ่อยมันก็เปลือง แต่มีดใบเลื่อยเนี่ย มันลับแล้วมันคมแล้วมันก็ ไม่เปลืองเนี่ยเมื่อเราปอกเนี่ยมันจะปอกได้ดีกว่า ไอ้ใบเลื่อยไอ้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 ตัวดูมาตรฐานบางทีเครื่องไม้เครื่องมือเขาสร้างมาให้มันดูดีให้มันดูให้มันดูแบบเป็นมืออาชีพแต่จริงๆถ้ามืออาชีพจริงโดยประสบการณ์ผมเขาจะใช้อยู่ไม่กี่ชิ้นหรอก แต่เขาอะแดปเอา คือการ การทำช่อง YouTube หรือทำอะไรให้กับคนเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่สร้างภาพเพราะผมเอาแบบคนที่ติดตามผมก็คือเป็นสไตล์บ้านๆผมเพราะผมเน้นให้ให้เขาให้ความจริงใจเขาผมไม่ต้องให้ให้ ให้มันดูดีสร้างภาพลักษณ์ต้องมีไม้มาปูพื้นให้มันดูดี ซึ่งคนที่ต้องการเอาความรู้เอาวิชาจริงอะความดูดีมันก็โอเค แต่ผมว่าคีย์สำคัญมันคือความรู้มากกว่าความรู้ที่จริงๆมากกว่าเนาะคือช่างทำรองเท้าก็เยอะ ช่างตัดรองเท้าก็เยอะช่างซ่อมก็เยอะ วิธีทางวิธีทางใครวิธีทางมัน แล้วก็ ความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันความถนัดก็ไม่เหมือนกันแต่ธรรมดาแหละ บางคนถ้าเขาคิดว่าเขาเจ๋งเขาเก่งเขาก็เจ๋งเขาก็เก่งไปแต่ถ้าผมไม่เคยเจ๋งไม่เคยเก่ง เพราะว่าเรา การเรียนรู้ไม่มีวันหมด ตราบใดที่เรายังไม่สิ้นลมหายใจ ผมไม่อยากให้ทุกคนอ่ะ ที่ติดตามผมอ่ะที่รักผมที่ติดตามผมนะใครไม่ติดตามผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็มันมีให้คุณติดตามตั้งหลายๆคนไม่จำเป็นต้องมาติดตามคนคนเดียวหรือมารู้จักคนคนเดียว คุณต้องรู้จักหลายๆคนและมา เอาหลายๆคนมาบวกเข้า และผนึก ประสานให้เป็นความรู้ของตัวคุณก็โอเคแล้วแต่สำหรับบางบางสไตล์บาง เป็นแนวแนวแบบสไตล์สไตล์บ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งเข้าถึงง่าย ความรู้มีมากไหมก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกแต่ก็เลี้ยงตัวเองได้ สอนคนไปได้ โดยที่บางทีก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ บางคนก็ไปเรียนมาเป็นสี่ห้าหมื่น ก็เรื่องของเขาไป เนี่ย บอกกับใบเลื่อยมันจะเร็วกว่าและโอเคกว่าแต่มันต้องใช้ความถนัด บอกไอ้นี่ดูดีอันนี้เกี่ยวปอกหนังนะมันก็มีอีกหลายที่ตกหรือใช้เครื่องเลยก็ได้ปอกนะ หรือไอ้ไอ้มีดซ้อผมอยากจะถ่ายที่ได้ดูแหละเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆผมจะสั่งใหม่เพราะผมทิ้งถังขยะไปเจอแล้วเดี๋ยวว่างๆผมจะจะทำให้ดูว่ามีไอ้ตัวเซาะร่องอ่ะ มันมีอะไรมั่ง คือเซาะร่องตัวเซาะร่องพื้นอ่ะ มันก็มีหลายๆวิธีนะอย่างเช่นรองเท้าสตาร์ทถ้ามัน อ่าพื้นมันหนาๆดีๆมากคัตเตอร์ก็อาจจะพลาดก็ใช้การใช้หัวแรงก็ได้เทคนิคใช้หัวแรงให้มันร้อนแล้วก็ลากมันก็เป็นร่องแล้วก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ อย่างโรงงานใหญ่ๆโรงงานระดับนอกมันก็ใช้เครื่องเจาะมาเลยนะแต่อย่างของไทยเรานี่ก็ก็มีตัวซอมันคล้ายๆตัวนี้แหละมันมีตัวซอร่องคือคือผมทิ้งถังขยะไปแล้วผมก็เลยไม่มีตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่งมาแล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าความแตกต่างและคุณก็ใช้วิจารณญาณดูเพราะรองเท้ามันมีหลายแบบทำไมผมต้องแนะนำให้คนใช้คัตเตอร์ หรือมีดเพราะมีดตัวเนี้ยมันจะหนาจะไหนมันก็ได้หมดและถ้ามือเรานิ่งพอแล้วเราลากเส้นได้ตรงมันก็จะโอเคกว่า โอเคกว่าไงนั้นคือความคิดของผมนะส่วนคนที่เขาใช้อยู่แล้วก็ก็โอเคไปเพราะคนเรามันก็ คุณมีสิทธิ์ที่จะ ออกความเห็นคิดแตกต่างกันไป แต่ช่อง YouTube ก็คือช่อง YouTube ของผมผมให้ฐานะกับคนคนที่เข้ามาติดตามก็ ใช้ วิจารณญาณไม่จำเป็นต้องเชื่อบางทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องตามบางทุกเรื่องแต่บางเป็นแค่แนวทางบางบอกเสมอว่าบางบางแค่แนวทางที่เหลือคุณก็ต้องไปอาดงอาเดฟไปอะไรกันเองไปค้นคว้ากันเอง ผมมันแค่แนวทาง ส่วนเล็กๆแค่นั้นเอง แนวทางส่วนเล็กๆแค่นั้นเอง อย่างรองเท้าผมตัดทำไมเขาบอกไม่ใช้จักรผมชอบในการเป็น handmade เป็นงานมือของผมก็ทำ handmade ของผมต่อไป นั่นคือผมมีจุดยืนของตัวเองแล้วก็ เจตนารมณ์เดิมก็คืออยากจะให้เพราะผมเคย เคยหาวิชาพวกนี้แต่มันไม่มีใครจะให้ผม มีแต่คนก็แบบผมต้องไปเรียนเพิ่มเติมแล้วก็มาต้องมาดิ้นรนหาจากประสบการณ์ข้างนอกเยอะแยะจึงมาตกผลึกที่จะพอจะสอนคนและแนะแนวทางให้คนได้ เพราะมุสลิมเราบอกไว้เสมอว่าทุกคนเกิดมาต้องตาย สิ่งที่มีค่าที่สุดรู้อะไรก็จงบอกเขานั่นคือศาสนาอิสลามถ้าคุณมีความรู้มีวิชาคุณไม่ไปถ่ายทอดให้คนอื่นมันก็บาปสำหรับศาสนาอิสลามเรานะ นี่กลานเขียนไว้เลย คุณมีความรู้อะไรแล้วคุณไม่เผยไปเผยแพร่กับคนอื่นเก็บไว้คนเดียวบาป นี่คือไปค้นหาได้เลย ถ้าคุณมีความรู้อะไรแล้วคุณไม่ถ่ายทอดให้คนอื่น มันเป็นสิ่งที่บาปสำหรับมุสลิมนะ ผมรู้อะไรผมก็เลยอยากถ่ายทอดก่อนที่ผมจะต้องไปใช้กรรมในนรกหรือว่าไป ไปตกลำบากพอผมตายไปผมอาจจะต้องโดนลงโทษนั่นความเชื่อของผมนะความเชื่อของศาสนาอิสลามเราคุณรู้อะไรคุณต้อง ถ่ายทอดวิชาสิ่งนั้นทิ้งไว้ให้กับคนอื่น นั่นคือ ในบัญญัติของศาสนาอิสลาม ผมก็เลยพยายามทำเพื่อ จะให้ตัวเองพ้นโทษจากนรก เพื่อ ตัวเองจะได้ไม่ตายไปไม่ต้องลำบากมากก็เลยเอาความรู้ที่มีมาลง YouTube เพื่อถ่ายทอดให้คนแต่ไม่ได้หวังว่าจะต้องเป็นคนต้องติดตามนู่นนี่นั่นคนต้องดูเยอะแยะ เพื่อจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่ไอ้นั่นมันเป็นแค่ทางผ่าน ที่ทุกคนก็ทำแต่ไม่ใช่ผม แล้วบางทีผมไปเจอคนที่มาคอมเมนต์มาอะไรผมก็ไม่ว่าอะไรเนาะก็โอเคไป แต่ความคิดความแตกต่างของแต่คนเราเราก็ไม่ใช่ว่าเราถูกแต่ความคิดของเราเราก็มีเหตุมีผลของเรานะอย่างมีน้องคนเข้ามาพูดเรื่องซอล่องนู่นนี่นั่น ไอ้เรื่องรองเท้าราคาแพงราคาถูกอ่ะมันไม่เกี่ยวกันหรอก รองเท้าราคาแพงราคาถูกอ่ะ มันอยู่ที่วอลลุ่มการผลิตและความคงทนของมันและก็การใช้ของคนแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันแต่เราแค่ถ้าเราจะทำรองเท้าอ่ะเราก็ทำทุกแบบอยู่แล้ว แต่บางทีเราสมมติว่าคุณซื้อ รองเท้านันยางเนี่ยแล้วคุณบอกว่ามาซ่อมมันก็ซ่อมไม่ได้อยู่แล้วแหละนะทุกอย่างมันมีมันมีมันมีจุดของมันอยู่อะ ซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะไปมองว่ารองเท้าถูกรองเท้าแพงนั้นมันไม่เกี่ยวคุณต้องแยกแยกกันไปเนาะอย่างเหมือนน้องที่เขาพูดมาว่ามันไม่เกี่ยวกับไอ้รองเท้าถูกรองเท้าแพงเพราะรองเท้าถูกอ่ะพื้นเขาก็เขาไม่ได้ทำดีมากไงมันก็ได้อยู่ก็ผมก็บอกตรงๆบอกถูกๆนั่นแหละ แต่รองเท้าแพงๆครับพื้นมันจะหนายางมันก็จะดี มันก็จะ ใช้ตัวซอกไม่ค่อยได้กันพูดง่ายๆนะ ว่ามันไม่กินไง แล้วเราก็เลยพยายามหัดให้ทุกคนหัดใช้มีดตัวนี้ให้คล่องใช้เข็มให้คล่อง ใช้มีดคัตเตอร์ให้คล่องแต่มีดคัตเตอร์มันจะเปลืองแค่นั้นแหละมันจะเปลืองมันจะเปลืองมันใช้ไปหมดคมแต่ตัวนี้มันรับได้ตลอด แต่พวกอุปกรณ์พวกนี้มันก็แค่แบบดูสวยงามคือผมก็ซื้อมาเยอะแล้วผมก็ทิ้งถังขยะไปเยอะแล้วพูดกันตรงๆเพราะมันใช้ไม่ได้เราถนัดแบบนี้ ไม่ว่าจะมีดมีดปอกหนังไม่ใช่มีดซอกหนังไม่แต่ฉาบตัดหนัง ก็ต้องหาวิธีอย่างอื่นเยอะแยะมันมีวิธีเยอะแยะทีนี้คุณทุกคนเนี่ยติดตามก็ติดตามกันไปคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกติดตามใครคุณใช้วิจารณญาณได้ความจริงใจของคน คุณสัมผัสได้เพราะคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สัมผัสได้นะผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมเออเรียนมาเข้าเรื่องสไตล์บางไงเนาะ อ่าอย่างด้ายเทียนเนี่ยถ้าเรามีทุนน้อยเราไม่ซื้อเป็นเป็นขดเราก็ซื้อเป็นใจเงี้ย เป็นใจเงี้ยเราก็ต้องมามามาแก้ มาแก้เนี่ยเป็นขดก็ยังเป็นขดเนี่ยเราต้องมาแก้เทคนิคการแก้ก็คือคุณต้องเอาใส่เข่านะนี่เอาให้ความรู้นิดนึงเอาที่ผมทำนะผมก็ทำก็ทำมาแบบนี้ตลอดอ่ะ แต่ใครไปทำดีกว่าคิดได้ดีกว่าก็ดีดีไปผมบอกเสมอผมแค่แนวทางนะ ผมแค่แนวทางหรืออาจารย์ได้แนวที่เหลือคุณ adapt เอา adapt เอาเนี่ยเราแก้ปั๊บใช่ป่ะเนี่ยแก้ปั๊บเพราะว่าบางทีสีบางสีเราไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นเป็นม้วนเราก็มาใส่เข่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างบางก็ใส่เข่าสองอันนี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็แก้เพราะถ้าไม่ใส่เข่าเวลาคุณลื้อเนี่ย มันจะ มันจะพันกันแล้วลื้อยาก มันจะพันกันแล้วลื้อยากแค่นั้นเอง นะนี่คือเทคนิคเพื่อเราจะมาใส่เข้าในตัวด้าย ในตัวหลอดให้มันเรียบร้อย ใช่ป่ะส่วนมากเขาก็มีแบ่งเป็นเขตใต้สีที่มัน สีที่มันแบบ ไม่ได้ใช้เยอะแต่ถ้าสีดำสีขาวนั่นมันเบสิกแล้วแหละแต่ทำไมผมชอบบอกให้ใช้ด้ายเทียนไม่ใช่ด้ายไนลอนคือด้ายเทียนผมว่ามันดูมาตรฐานแล้วมันดูแข็งแรงดีส่วนด้ายไนลอนมันก็ดู ไอ้นั่นไปนิดนึงเพราะที่ผมตัดรองเท้าคู่สองสามพันด้วยไงผมจะไปเย็บไนลอนก็น่าเกลียดผมก็ต้องใช้ด้ายอย่างดีหรือด้ายญี่ปุ่นเลยก็ว่าไปนะ แต่ที่บางบอกบาง บางบอกบางอะไรแล้วก็ ฟังฟังถ้าคนสนใจนะถ้าคนไม่สนใจก็ อาชีพรองเท้า ทำกันเยอะ ทำงาน ไม่ค่อยเป็นกันก็เยอะแต่ผมว่าคนที่ติดตามผมผมว่าทำงานคนที่ติดตามผมว่าผมไม่ใช่ผมว่าผมก็ไม่ใช่ช่างรองเท้าห่วยๆนะผมก็ไม่ใช่ช่างรองเท้าโหลๆนะผมตัดรองเท้าแบรนด์ตัวเองผมทำรองเท้ามาหมดแล้วคู่สี่ห้าหมื่น คู่สี่ห้าสิบผมทำมาหมดแล้ว ซึ่งผมก็ชัดเจนในเรื่องอาชีพรองเท้าเหมือนกันนะเพราะว่าทุกคนก็ทุกคนก็เก่งทุกคนก็เจ๋งผมก็พอตัว ผมมั่นใจในเรื่องอาชีพผมนะผมก็พอตัวแม้ตอกลายหนังออกแบบผมก็ศิษย์มีครูนะไม่ใช่ศิษย์มั่วซั่ว ผมก็เก่งพอตัวผมก็กล้าวัดเหมือนกันอะ ถ้าเรื่องรองเท้านะไม่ใช่ว่าเก่งแต่กล้าวัด ทุกเวทีนะไม่ว่าจะเย็บกูดเยียเวลเยียเวลอะไรก็แล้วแต่ การทำกูดเยียเวลก็ไม่ได้ยากเรียนอะไรนะก็แค่ตัดหนังมาใส่พื้นแล้วมันก็เย็บไปมันจะหนาอะไรเท่าไหร่มันก็เทคนิคเยอะแยะแต่บางทีคนที่ติดตามเราเขาเป็นแค่เริ่มต้นเขาไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่เราต้องหัดเขาจากแต่กอไก่ เขาต้องเรียนอนุบาลก่อนถึงเขาจะไปเรียนปริญญาตรีหรือด็อกเตอร์แต่ถ้าผมสอนด็อกเตอร์ก่อนอนุบาลเขาก็งง เพราะผมยังไม่ถึงวันที่ผมจะตายจากโลกใบนี้ไง ถ้าผมตายเมื่อไหร่อ่ะ บางทีอาจจะไม่ทันถึงปริญญาหรือปริญญาโทเพราะว่า คนที่บอกตายไปแล้วนะโอเคขำๆกันไปทุกคนมีดีในตัวแต่จงเอาสิ่งที่ดีมาเพื่อสังคมนะ ก็ฝากกันไปใครรักก็ติดตามไม่รักก็ ไม่ต้องติดตามนะเพราะผมไม่แคร์อยู่แล้ว นะทุกวันนี้ เหลือกินเหลือใช้แล้วเพราะผมพอในสิ่งที่ผมมีไม่ได้ทำ YouTube เพื่อ หารายได้ทำ YouTube เพื่อให้สังคมให้คน ให้ความรู้กับคนนะฝากกดไลค์กดแชร์ใครรักบางก็โชคดีไป นะทุกคนมีความคิดแตกต่าง แต่อย่าสร้างความแตกแยก บ๊ายบาย